โอเค ต้องขอกราบสวัสดีชาว Free Fire ทุกคนกันด้วยนะครับ ผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NR Channel กันอีกเช่นเคยนั่นเองครับทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่เว็บ VIP Store Shop กันนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาแจกโค้ดกันนั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปที่เติมโค้ดกันเลยดีกว่านะทุกคน โอเค เสร็จแล้วก็ให้ทุกคนกรอกรหัสโค้ดตามผมนั่นเองนะครับทุกคนก็ให้ทุกคนใส่รหัสโค้ดนี้เลยนะครับทุกคนก็เป็น VIP DUR 2นะครับทุกคนก็กดตรวจสอบการทำรายการได้เลยนะครับ โอเคนะทุกคนการแลกโค้ดสำเร็จนะครับ ก็จะได้มา6 บาทนั่นเองครับ ทุกคน โอเคแล้วก็มาเช็ค โค้ดของเราว่าเข้าหรือเปล่านะผมเช็คตรงยอด point คงเหลือของเราตรงนี้นะครับทุกคน ผมจะเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคน6 point นั่นเองนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ ID นะทุกคนว่า มีอะไรเข้ามาใหม่บ้างเร็วหรือยังนะทุกคน โอเคนะทุกคนก็มี ID เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ แล้วเนี่ยอยู่สองแล้วก็ เป็น ID แบบ ลดพิเศษด้วยนะครับทุกคนแค่59 point เท่านั้นเองแล้วเราลองไปจัดกันดูได้นะครับทุกคน หรือว่าใครที่สนใจว่า เกมแบบสุ่มเพชรก็มีนะครับทุกคนก็ สามารถลองไปจัดกันดูได้นะครับทุกคนก็ครั้งละ39เครดิตเท่านั้นเองครับทุกคนก็ลองกดสุ่มดูได้นะครับทุกคน ก็สำหรับใครที่สนใจทั้ง ID และทั้งเกมสุ่มเพชรก็สามารถเติมเงินได้ทางช่องทางนี้เลย ส่วนคนที่เติมไม่เป็นเนี่ยจะมีคลิปวิดีโอสอนอยู่ทางด้านล่างนั่นเอง ทุกคนก็สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนั่นเองนะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะถ้า ใครชอบ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องผมด้วยนั่นเองครับทุกคนก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ทุกคนบ๊ายบายครับ